กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะนาคนรักขลุ่ยนะครับในช่องของ พี เอ็น คิว ซี Home นะครับพอดีมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเกิดข้อสงสัยในกรณีของสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับท่านหนึ่งที่ถูกหาว่าหนีทหารแล้วก็มีการแสดงใบสดสี่สิบสามนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าได้เคยผ่านการเกณฑ์ทหารอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางกองทัพบกได้มีการชี้แจงและแจ้งว่าในส่วนนี้เนี่ย <coughs> หากใบสดสี่สิบสามนะครับผมไม่มีลายนิ้วมือประทับนะครับจะถือว่าเป็นใบสดสี่สิบสามปลอม ที่ก็เลยเกิดความสงสัยนะฮะ ในขณะนี้ผมก็เลยลองเอาใบสดสี่สิบสามของตัวเองนะครับซึ่งผ่านการเกณฑ์ทหารอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอเล่าในกรณีของผมก็คือผมผ่อนผันจำนวนทั้งสิ้นสามปีนะครับผมซึ่งเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยมีการเรียนในส่วนของปริญญาตรีอยู่นะครับก็เลยมีการผ่อนผัน <coughs> ตามมาตราสามสิบเก้าวงเล็บสามนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีการสละสิทธิ์ผ่อนผันเนื่องจากว่าการศึกษาใกล้จะจบนะครับผมพอมีการสละสิทธิ์ผ่อนผันปุ๊บก็เลยได้มีการเข้าตรวจเลือกทหารอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เนื่องจากว่าเส้นเอ็นหัวเข่าผมนะครับผมมีการขาดทั้งหมดสามเส้นเนื่องจากประสบอุบัติเหตุนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีใบรับรองแพทย์และได้ตรวจ ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลค่าย ขออภัยนะครับผมจำโรงพยาบาลไม่ได้นะครับผมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นโรงพยาบาลค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ที่สามารถ ตรวจสอบได้แล้วก็มีฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับอย่างชัดเจนรวมถึงโรงพยาบาลของรัฐ <coughs> จำนวนทั้งสิ้นสี่โรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ได้ยื่นต่อทาง แพทย์ทหารและก็ทางสัสดีเพื่อเข้าตรวจเลือกการเกณฑ์ทหารนะครับผม แล้วก็สรุปว่าผมไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้แล้วก็ถูก ละเว้นการเกณฑ์ทหารให้อยู่ในบุคคลจำพวกสามนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจากที่มีการแจ้งจากทางกองทัพบกนะครับเรื่องของลายนิ้วมือนะฮะที่ต้องอยู่ในใบสดสดสิบสามนะครับผมผมเองก็เลยสงสัยนะฮะเลยมาเปิดเอกสารของตัวเองดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้จะมีการเซ็นเซอร์ในเรื่องของ เลขบัตรประชาชนนะครับผม <coughs> แล้วก็ใบเข้าตรวจเลือกนะครับผมเนื่องจากว่า อาจจะมีผล ในการแอบอ้างของมิจฉาชีพได้นะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเอกสารของผมเป็นอย่างไรบ้างนะอันนี้แปลกใจเหมือนกันอันนี้นะฮะอันนี้เป็นซอดอซองใส่สอดอเก้าดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นเอกสารผ่อนผันสอดอสิบสามของผมนะครับ <coughs> อันนี้นะฮะจากที่สังเกตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ผมทำการผ่อนผัน <coughs> ซึ่งปีแรกที่ทำการผ่อนผันนะฮะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ก็จะมีผ่อนผันนะครับ ตามมาตราสามสิบเก้าวงเล็บสามนะฮะ แล้วก็อันนี้เอกสารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผ่อนผันตาม มาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสามนะครับแล้วก็ผ่อนผันตามมาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ <coughs> ใบสุดท้ายเป็นใบตรวจเลือกนะครับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ในเรื่องของเลขบัตรประชาชนนิดนึง <coughs> นี่นะฮะ เป็นใบรับรองนะครับผลการตรวจเลือกทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งผมยกเลิกการผ่อนผันนะครับจะเขียนชัดเจนว่า <coughs> ข้อเข่าเสื่อมนะครับตามกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบห้านะครับผม จัดอยู่ในจำพวกสี่นะฮะไม่ใช่จำพวกสามขออภัยนะฮะจัดอยู่ในจำพวกสี่นะครับ ไม่มีลายนิ้วมือนะครับ ไม่มีลายนิ้วมือนะฮะ ชัดเจนนะครับ คือ ไม่เข้าใจว่า ยังไงนะครับแต่ว่าของผมไม่มีลายนิ้วมืออย่างชัดเจนนะครับเป็นเช่นเดียวกับของทางสสพรรคเพื่อไทยเอ้ยสสพรรคก้าวไกลนะครับที่ ที่ที่มีข้อครหาอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ว่าของผมตรวจเลือกถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการซักฟอกใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีประจักษ์พยานแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใครตรวจเลือกทหารในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะทราบโดยทันทีว่าในเขตพื้นที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยสมัครเต็มทุกปีนะครับผมแล้วก็ของผมเนี่ยมีการผ่อนผันอย่างจริงจังนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงทางกองทัพและสัสดีนะครับผมว่ามีการออก